ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fund Fund GuRu Podcast นะคะ อัปเดตข่าวสารทั่วโลก พร้อมวิเคราะห์เจาะลึกการลงทุน โดยเหล่ากูรูจากบลจ.กสิกรไทย วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเน็ตฐนิตา ตุมราศวิน Investment Strategist จากบลจ.กสิกรไทยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวันที่ตลาดหุ้นนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แตะ New High ไปได้นะคะ แต่ว่าความผันผวนเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังคงมีอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ชวนพี่เกดนะคะ ชุณหวรรณ ผู้บริหาร ผู้บริหารกองทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ จากบลจ.กสิกรไทย มาวิเคราะห์เจาะลึกกันในเรื่องของนโยบายของอเมริกาที่ยังคงมีความผันผวนอยู่ แล้วก็วันนี้พี่เกดจะมาแนะนำกองทุนอะไรที่เหมาะสมกับการลงทุนในช่วงนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับพี่เกดในช่วงแรก เรามาอัปเดตข่าวสารทั่วโลกในช่วงเศรษฐกิจติดจอค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงต้นเดือนมิถุนายนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาของเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่บรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเดือนเมษาที่คุณทรัมป์มีการประกาศเรื่องของ reciprocal tariff นะคะ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลงไปมากในเดือนเมษา แต่เราจะเห็นว่าเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการ rebound หรือการฟื้นตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ถ้าเราไปดูผลตอบแทนสินทรัพย์ทั่วโลกนะคะ ใน สไลด์หน้าที่หนึ่งนะคะจะเห็นว่าตัวตลาดหุ้น โลกนะคะในแท่งทางซ้ายสุดนะคะแท่งสีเขียวเป็นผลตอบแทนของตลาดหุ้นทั่วโลกในเดือนพฤษภาถึงวันที่เก้ามิถุนายนก็คือวันนี้นะคะจะเห็นว่าหุ้นโลกเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีโดยเฉพาะหุ้นสหรัฐนะคะที่ในแท่งสีเขียวในแท่งที่สองและแท่งที่สามนะคะจะเห็นว่าหุ้นสหรัฐกลับมา perform ได้ค่อนข้างดีนะคะในขณะที่หุ้นจีนเนี่ยในตัว H share นะคะตัวหังเส็งเราจะเห็นว่า ตลาดหุ้นมีการปรับตัวได้ดีตั้งแต่ต้นปีนะคะมาจากเรื่องของการหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะคะเพราะว่าการพัฒนา เอ ไอ ในจีนเนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ภาครัฐเองของจีนก็มีการหนุนในเรื่องนี้นะคะก็เป็นเหตุผลที่เดือนพฤษภาคมจะเห็นว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างสดใสนะคะแต่ถ้าเรามาดูที่หุ้นไทยอาจจะเห็นเป็นอยู่แค่ตลาดเดียวที่ year to date เราก็ลงประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเดือนที่ผ่านมาเราก็ยังมีการปรับตัวลดลงนะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นการเน้นย้ำนะคะว่านักลงทุนเนี่ย จะกระจายการลงทุนไปทั่วโลกนะคะไม่ได้กระจุกอยู่แค่ในหุ้นไทยเพราะว่าถ้าเรากระจุกแค่หุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่านพลาดโอกาสการลงทุนแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงนะคะที่จะมากขึ้นถ้ากระจุกอยู่แค่ในไทยค่ะทีนี้เรามาดูในกราฟในแท่งทางขวาสุดสองแท่งอันนี้คือการลงทุนในพันธบัตรนะคะในบอนด์นะคะในตราสารหนี้จะเห็นว่าให้ผลตอบแทน year to date ที่เป็นบวกได้ดีเช่นเดียวกันประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเห็นว่าการที่ท่านกระจายการลงทุนไปที่ตราสารหนี้เองเนี่ยก็ช่วยลดความผันผวนแล้วก็ช่วยให้ได้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่ตลาดผันผวนด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มาดูในส่วนของปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะตอนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าการที่ตลาดกลับมา risk on นะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ดีเนี่ยนักวิเคราะห์หลายๆเจ้านะคะก็เริ่มออกมาลดโอกาสที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเกิดภาวะถดถอยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยคนก็เริ่มกังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะเกิดภาวะถดถอยนะคะซึ่งมาจากนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐเป็นหลักนะคะแต่ว่าด้วยท่าทีที่ดูจะผ่อนคลายลงในเรื่องของสงครามการค้าเองเนี่ยก็ทำให้หลายๆเจ้าเริ่มที่จะ ลดคาดการณ์ลดโอกาสที่จะเกิด recession เนี่ยลงมาแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเราไปดูตัวเลขของเศรษฐกิจ สหรัฐที่เพิ่งประกาศออกมาอาทิตย์ที่แล้วนะคะอย่างตัว non farm payroll ตัวการจ้างงานนอกภาคเกษตรเองเนี่ยก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีบางตัวที่อาจจะออกมาผิดคาดไปบ้างต่ำคาดไปบ้างแต่ว่าโดยในภาพรวมๆเองเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีความคิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเป็นในภาพ soft landing ก็คือชะลอตัวลงแต่ว่าไม่น่าจะเกิด recession นะคะเหมือนที่เคยกังวลกันก่อนหน้า เพราะว่าถ้าเราไปดูในสไลด์ที่สองอะค่ะจะเห็นว่าตัวภาพของเฟดนะคะที่เป็นการลดดอกเบี้ยของเฟดเองเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ตลาดเนี่ยมองว่าเฟด เบี้ยไปถึง สามถึงสี่ ครั้งนะคะเส้นสีฟ้าในกราฟกราฟเส้นเนี่ยนะคะเส้นสีฟ้าเองเนี่ยคือเป็นการคาดหวังของตลาดจะเห็นว่าอันนี้เป็นช่วงไตรมาสหนึ่งนะคะตลาดเนี่ยมีความคาดหวังว่าเฟดต้องลดดอกเบี้ย สามถึงสี่ ครั้งเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ถ้าท่านมาดูเส้นนี้ในภาวะปัจจุบันนะคะจะเห็นว่าตัวเส้นสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยมันจะมีการปรับแคบลงมาก็คือตัวเส้นสีเขียวคือ dot plot ของเฟดที่มองว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยสองครั้งนะคะใกล้เคียงกับความคาดหวังของตลาดที่คาดว่าปีนี้เฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งแล้วก็หรือว่าอาจจะไปถึงสองครั้งได้นะคะซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่เราคาดว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะอันนี้ก็เป็นภาพเศรษฐกิจของสหรัฐที่เราคิดว่าจะทำให้ตัวเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยก็ไม่ได้เกิดภาวะถดถอยแล้วก็เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยต่อได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกท่านติดตามการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นในวันที่แปดมิถุนายนนะคะซึ่งคาดว่าเฟดเนี่ยก็น่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมแต่สิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะคะก็คือเรื่องของ dot plot เรื่องของการคาดการณ์เศรษฐกิจที่เขาจะมีการประกาศประกาศออกมาใหม่นะคะแล้วก็น่าจะต้องติดตามว่าทิศทางว่าเฟดเนี่ยเขามองเศรษฐกิจระยะข้างหน้ายังไงคณะกรรมการของเฟดเนี่ยมีมองเรื่องของการลดดอกเบี้ยในระยะข้างหน้ายังไงซึ่งจะส่งผลต่อตลาดการเงินต่อการลงทุนของทุกท่านอย่างมีนัยสำคัญนะคะทีนี้มาที่ปัจจัยสุดท้ายนะคะนอกเหนือไปจากตัวเศรษฐกิจที่นักลงทุนดูจะคลายกังวลปัจจัยสุดท้ายก็คือเรื่องของสงครามการค้านะคะสงครามการค้าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคม ที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะถ้าดูในสไลด์ถัดไปจะเห็นว่า ถ้าท่านดูใน นะคะตั้งแต่วันที่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยคือช่วงที่สหรัฐ ถามว่าทำไม คลายกังวลเป็น สหรัฐกับจีนมีการคุยกันแล้วก็ตกลงที่จะลดภาษีนำเข้าระหว่างกันนะคะเป็นเวลาเก้าสิบวันชั่วคราวซึ่งทางสหรัฐเนี่ยก็ลดให้จีนอย่างจากตอนแรกเนี่ยที่ขู่ไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ลดลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันจีนเคยขู่ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ถือว่า เป็นพัฒนาการเรื่องของสงครามการค้าที่ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะตลาดก็ตอบรับไปในเชิงบวกอย่างรวดเร็วนะคะแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านมาดูในช่องที่สองช่องสีแดงวันที่ สิบสาม พฤษภานะคะจะเห็นว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยได้โพสต์ข้อความใน Truth Social นะคะประกาศว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าจาก อี ยู ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยตลาด อี ยู ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีความผันผวนแต่อีกไม่นานอีกสองวันถัดมาประธานาธิบดีก็มีการบอกว่าจะเลื่อนนะคะกำหนดขึ้นภาษีจาก อี ยู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าจะเลื่อนไปถึงวันที่เก้ากรกฎาคม แล้วก็หลังจากนั้นเองวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาก็มีเรื่องของศาลการค้าต่างประเทศของสหรัฐนะคะที่ออกมาบอกว่าการที่ทรัมป์ประกาศใช้ reciprocal tariff เนี่ยมันขัดกับกฎหมายนะคะมันมันไม่สามารถใช้ได้นะคะก็เหมือนตลาดก็ดูเหมือนจะดีใจอยู่พักหนึ่งแต่ไม่กี่วันต่อมาก็ศาลอุทธรณ์ก็ออกมาระงับคำสั่งนี้ชั่วคราวนะคะซึ่งจากพัฒนาการในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าความผันผวนนะคะของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะคะแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยเรื่องของสงครามการค้าดูเหมือนจะผ่อนคลายลงถ้าเทียบกับเดือนเมษายนนะคะแต่ว่าความไม่แน่นอนบริบทความไม่แน่นอนก็ยังเป็นอยู่เช่นนี้นะคะคำถามที่สำคัญก็คือในฐานะที่ท่านเป็นนักลงทุนเนี่ยท่านควรจะวางแผนการลงทุนอย่างไรในในช่วงที่ สถานการณ์บรรยากาศการลงทุนเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้เกียรติจากทางพี่เกดนะคะ ที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันในเรื่องนี้ในช่วง Fund Guru ชี้เป้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีค่ะ
วันนี้เน็ตอยากให้พี่เกดช่วยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องของศาลการค้าต่างประเทศของสหรัฐที่เขามีการระงับเรื่องของที่ทรัมป์ใช้ reciprocal tariff ใช่ไหมคะบอกว่าขัดต่อกฎหมาย แต่อีกไม่กี่วันเนี่ยศาลอุทธรณ์ก็ออกออกมาระงับอีกทีนึงเรื่องของศาลการค้าที่ตัดสินไปก่อนหน้านั้นพี่เกดมองวิเคราะห์ในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ขอเท้าความไปก่อนว่าที่เมื่อ ยี่สิบแปด ใช่ไหมพฤษภาคมที่ศาลการค้าเขาออกมาว่า
ค่ะ
ประธานาธิบดีเนี่ยออกกฎหมายที่ใช้กฎหมาย ไอ อี อี พี เอ ที่ขัดต่อ <coughs> สิ่งที่เขามองว่าเป็นหลักการสากลก็คือมันไม่ได้อยู่ในภาวะฉุกเฉินที่สามารถใช้กฎหมายนี้ได้
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการแบ่งแยกหน้าที่ที่ชัดเจน คือเขามองว่า ฝ่ายบริหารเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เพียงฝ่ายเดียวที่จะเป็นคนกำหนดกฎหมายนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบก็คือวันหนึ่งเนี่ยเขามีการลดภาษี
อืม
พวกที่เก็บ global สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ภาษีที่เกี่ยวกับยาเสพติด เฟนทานอล จีน เม็กซิโก แคนาดา อันเนี้ยเขาลดไปเลย แต่วันถัดมาเนี่ยเขาก็กลับคำตัดสินขึ้นมา
อืม
ก็ ศาลอุทธรณ์รับคำร้องของทางรัฐบาลว่าให้กลับคำตัดสิน
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ให้เวลาจนถึงวันนี้เนี่ยแหละค่ะที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะมีคำชี้แจงถึงเรื่องนี้ คิดว่าน่าจะใช้เวลาตัดสินประมาณเป็นเดือนนะคะ เดือนสองเดือนกว่าเขาจะได้คำตัดสิน ในมุมมองของเราเนี่ยมองว่าการที่เขากลับคำตัดสินใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็แสดงถึงความผันผวนไม่ไม่มั่นคงของนโยบายนะคะ แล้วก็ทำให้ตลาดโดยรวมเนี่ย มีความไม่แน่ใจ โครงสร้างการลงทุนต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีความ ไม่มั่นคงเท่าไหร่ เราก็เลยคิดว่าสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความผันผวนในตลาดเนี่ยมันยังมีอยู่ ถึงแม้ภาพรวมเนี่ยเรามองว่าในเรื่อง
อืม
tariff ต่างๆเนี่ย มันคงไม่ได้กลับไปแย่เท่าตอนที่ต้นเมษายนที่เขาประกาศออกมาด้วยเรทสูงมากเนื่องจาก fundamental ของ อเมริกาหรืออะไรที่ออกมาจากตัวเลขเศรษฐกิจไม่ว่า จี ดี พี ที่มองว่า quarter สองเนี่ยจะดีขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ จาก quarter แรกติดลบไปลบ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลบ
ค่ะ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ กับตัวเลขต่างๆที่เพิ่งออกมาพวก non farm payroll หรือ job opening เนี่ยก็ยังดีอยู่ รวมถึง earning ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโดยพวก communication service ต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่ามีโทนที่ดีขึ้นเกี่ยวกับ tariff แต่แน่นอนความผันผวนเนี่ยยังคงเป็นอะไรที่ต้องจับตามองค่ะ
ค่ะ แล้วในภาพเรื่องของภาษีนำเข้าในระยะถัดไปมันมี key date อะไรที่พี่เกดอยากให้นักลงทุนจับตาบ้าง
ก็อย่างที่บอกเลยวันนี้เลย
ค่ะ
วันที่ เก้า มิถุนายน หนึ่งเลยก็คือวันนี้ทางฝ่ายรัฐบาลต้องยื่นคำชี้แจงว่าทำไมเขาถึงจะสามารถเก็บภาษีใน
อืม
ไอ อี พี เอ ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาหรือสิงหาศาลอุทธรณ์เขาก็จะตัดสินว่ามันจะออกมาในรูปไหน ซึ่งวันนี้อีกเหมือนกันวันที่ เก้า เนี่ยก็จะเป็นวันสิ้นสุด เก้าสิบ day ที่เขายืดขยายอายุการ
อืม
tariff ครอบคลุมทั่วโลกออกไป แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่ tariff ของยุโรปมีการขยายออกมาวันนี้เช่นกัน
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้ก็จะมีการพบกัน
ค่ะ
ระหว่างผู้นำอเมริกา
ค่ะ
กับจีน
ค่ะ
ที่ลอนดอนเพื่อจะคุยกันว่าเขาจะมีพัฒนาการในเรื่องภาษีเป็นยังไงต่อไปนะคะนอกจากนี้ก็จะมีวันที่ สิบสอง สิงหา
ค่ะ
ที่เป็นวันครบรอบ เก้าสิบ วันเหมือนกันที่อเมริกากับจีนที่เมื่อกี้เน็ตบอกเนี่ยเขาตกลงกันว่าจะยืดอายุภาษีไป
ค่ะ ค่ะ
หลักๆก็จะมี key date ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะงั้นในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ก็ดูเหมือนจะมีเรื่องที่เราจะต้องติดตามไปอีกนะคะพัฒนาการต่างๆแล้วอย่างที่ทรัมป์คุณทรัมป์เขาจะคุยกับสีจิ้นผิงที่อเมริกาจะคุยกับจีนเนาะที่ที่ตัวแทนของแต่ละประเทศจะคุยพี่เกดมองว่าเป็นข่าวเชิงบวกไหมคะกับตลาด
ใช่ คิดว่าเป็นข่าวเชิงบวกค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เขายอมคุยกันโดยตรงก่อนนี้นี้ทรัมป์เขาก็จะออกมาบอกว่าเออมีการคุยกันแล้วแต่ทางจีนก็เออไม่มีนะ
อืม
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขามีการยกหูคุยกัน
อืมค่ะ
แล้วคุยกันประมาณแบบ เก้าสิบ นาทีดูว่ามีผลตอบรับที่ค่อนข้างดี
ค่ะ อืม
มีการนัดหมายที่ตัวแทนมาเจอกันวันนี้ แล้วก็หลังจากที่เขาคุยกันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้รู้ว่าวันนั้นเขาคุยกันอะไร แต่ว่าการจีนเนี่ยเหมือนมีพัฒนาการที่ดีเกี่ยวกับการให้ส่งออก rare mineral ที่เป็นคีย์สำคัญของการผลิตนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็มองว่าถ้าเขาตกลงกันได้วันนี้คุยกันได้ออกมาแล้วมีพัฒนาการที่ดีก็น่าจะส่งผลบวกกับตลาด
ค่ะ งั้นก็นักลงทุนก็คงต้องติดตามคืนนี้นะคะทีนี้อีกเรื่องนึงนอกจากเรื่องภาษีนำเข้าอะค่ะพี่เกดมีอีกเรื่องก็คือเรื่องของ โอ บี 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 เอ เนาะ One Big Beautiful Bill Act ซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขามีการผ่านสภาล่างไปแล้วนะคะด้วยคะแนนที่เฉียวฉิวเฉียดมากแต่ว่าทีนี้มันต้องไปผ่านสภาสูงอีกทีนึงซึ่งซึ่งตอนที่มันผ่านสภาล่างเนี่ยตลาดก็ดูเหมือนจะกังวลเรื่องของการขาดดุลทางการคลังของสหรัฐอะค่ะซึ่งประเด็นนี้เป็นมีประเด็นพิเศษอะไรบ้างที่นักลงทุนต้องติดตามหรือว่าจับตาค่ะ
อืม ค่ะ ก็ร่างภาษีที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเหมือนการต่อยอดของ America First นะคะที่เขาเขาออกมาแล้วก็มีเป้าหมายที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การคลัง ซึ่งประเด็นหลักๆที่เขาออกมาเนี่ยหนึ่งก็คือเขาจะ กระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดภาษีก็คือต่อ อายุของ Tax Cut and Job Act ที่จะหมดอายุปีนี้ตอนทรัมป์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์ เขามีไว้ก็คือเหมือนกระตุ้นให้ลดภาษีไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดาแล้วก็จะมีพวก
อืม
benefit ลดหย่อนภาษีต่างๆให้บริษัทในด้าน อาร์ แอนด์ ดี หรือว่าการผลิตค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการลดรายได้ของประเทศ ส่วนที่สองเลยก็คือจะมีการ สนับสนุนพลังงานธรรมชาติ
อืม
ก็อย่างที่เราอาจจะได้ข่าวกันว่าอาทิตย์ที่แล้วทรัมป์กับอีลอนเขา
อืม
มีปัญหากันนิดหน่อยก็คืออาจจะเป็นสาเหตุที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขามีการยกเลิก tax credit ของพวกพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็น
อืม
อี วี หรือโซล่านะคะแล้วก็ส่งเสริมพลังงานธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็น part ที่จะมาเพิ่มรายจ่ายของประเทศก็คือเพิ่มด้าน defense การป้องกันประเทศชายแดนหรือการการยาเสพติดหรือว่า immigration อะไรเงี้ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ คราวนี้เพราะมันมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ revenue ก็ลดลงไปมันก็จะต้องมีมาตรการมา counter หนึ่งในนั้นก็คือ ลดสวัสดิการ
อืม
ของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น Medicaid Medicare ก็จะลดไปประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญ
อืม
หรือว่า Food Stamp ที่ลิงก์กับ Medicaid เนี่ยก็อาจจะทำให้สวัสดิการของคนอเมริกันเนี่ยลดลงไปค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่งที่ตลาดให้ความสนใจคือ เก็บภาษีนักลงทุนต่างชาตินะคะตามมาตราแปดเก้าเก้า
อืม
ซึ่ง ออกมาเหมือนก็เป็นเหมือน การค้าที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเขาก็กะว่าจะเก็บเนี่ย ให้นักลงทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์อเมริกาเนี่ยต้องมีการจ่าย withholding tax ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลหรือดอกเบี้ยอันนี้ก็ทำให้ตลาดค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับการลงทุนในอนาคต
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คนก็เริ่มกังวลแล้วว่า อย่างที่ก่อนหน้านี้ค่ะตอนต้นเดือนเนี่ย Moody's ออกมาลดเครดิต
ค่ะ
อเมริกา ก็สาเหตุเรื่องมาจากพวกภาระหนี้อะไรพวกนี้การที่มี budget ที่ใหญ่ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่แบบนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ทาง ซี บี โอ เขาประเมิน ว่า จะส่งผลให้อเมริกาเนี่ยมีภาระหนี้ สูงขึ้น
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็มี deficit ที่สูงขึ้นจากประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ มาเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกสิบปีข้างหน้านอกจากนี้พวก ภาระหนี้ debt ต่างๆเนี่ยก็อาจจะ shoot up ไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองอีกส่วนหนึ่งก็คือในด้าน growth ของประเทศ ทางด้านรัฐบาลก็บอกว่า มาตรการนี้จะช่วยสนับสนุนให้ประเทศเติบโตได้ long term จี ดี พี เนี่ยก็จะโตได้เป็นประมาณหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นประมาณ สองจุดเจ็ด ถึง สามกว่าเปอร์เซ็นต์ จากการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคแรงงานภาคการลงทุนแต่เหมือนเดิม ซี บี โอ ก็ออกมาบอกว่าการผลกระทบจากมาตรการนี้อาจจะ ยังมีความไม่แน่นอนเท่าไหร่ที่ส่งผลถึงการเติบโตของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยพวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะผ่านนโยบายนี้ได้ไหม
อืม ค่ะ ซึ่งหลังจากที่มี Moody's ที่ปรับลดอันดับเครดิต แล้วก็เรื่องของ One Big Beautiful Bill ที่ออกมาที่เราก็จะเห็นว่าตัว bond yield สหรัฐเนี่ยมันมีการ shoot up ก็คือมันปรับพุ่งขึ้นกลับไปแตะที่แถวประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ซึ่ง ในเดือนหน้าเองก็จะมีการผ่านมีการเข้าสภาบนใช่ไหมคะพี่เกดซึ่ง พี่เกดคิดว่าถ้าผ่านหรือไม่ผ่านสภาบนเนี่ยมันจะส่งผลกับตัว bond yield ของสหรัฐในรูปแบบไหนคะ
ค่ะ จริงๆเราก็ยังไม่แน่ใจว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เขา concern กันมากๆก็คืออย่างที่บอกภาระหนี้สินหนึ่ง แล้วก็สวัสดิการของคนอเมริกาว่าพวก Medicare เนี่ยจะได้น้อยลง แล้วก็เหมือนอีกอย่างนึงคือเขากังวลว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้มีรายได้สูง เพราะฉะนั้นการผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยคงต้องกลับไปกลับมาอยู่สักพักนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย deadline ที่ควรจะผ่านมันควรจะเป็นประมาณต้นสิงหาคม เพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาบอกว่าภาระอเมริกาเนี่ยจะมีความไม่สามารถที่จะชำระภาระหนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้น deadline จริงๆเนี่ยควรจะก่อนหน้านั้น ผลกระทบต่อตลาดถ้าออกมาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย ก็อย่างที่บอกเน็ตอย่างที่เน็ตบอกก็
ค่ะ
bond yield ก็อาจจะมีการ shoot up ขึ้นไปอีก
ค่ะ
แล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่า sector ไหนได้ประโยชน์
อืม
sector พวก Energy
ค่ะ
หรือว่า Consumer ที่ใช้จ่ายในใน short term เนี่ยอาจจะดีขึ้น แต่ว่า sector ที่เสียประโยชน์ก็มีก็น่าจะมาจากพวก เอ่อ healthcare หรือพวกพลังงานสะอาดที่ได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะลด budget หรือเพิ่ม budget ส่วนไหนออกมา
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยังดูเหมือนว่าความไม่แน่นอนก็ยังมีอยู่เยอะนะคะทั้งเรื่องของภาษีนำเข้าของสหรัฐแล้วก็เรื่องของภาวะขาดดุลทางการคลังของสหรัฐที่น่าจะเข้ามาทำให้ตลาดผันผวนแล้วอย่างนี้พี่เกดจะมีคำแนะนำให้นักลงทุนในช่วงนี้ยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้ตอนต้นปีตอนที่เขาประกาศ tariff มา rate สูงๆตอนนั้นเราก็แนะนำให้นักลงทุนลดความเสี่ยงในการลงทุนโดยการลดการถือสินทรัพย์เสี่ยงเช่นพวกหุ้นที่ concentrate ในประเทศหรือ sector แล้วก็เพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อยเช่นตราสารหนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกกองทุนหนึ่งที่เราแนะนำเป็น core มาตลอดก็คือ การลงทุนแบบ multi asset กระจายความเสี่ยงอันนี้ก็ได้ทุกสภาพ
ค่ะ
เศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าเราคิดว่าความเสี่ยงของ ภาษีคงไม่ได้รุนแรงเท่าตอนต้นปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนที่อยากจะลงทุน Satellite เป็นหุ้นเข้าลงทุนในหุ้นเนี่ยก็คิดว่าควรจะลงทุนหุ้นแบบกระจายลงทุนทั่วโลก
ค่ะ
ไม่กระจุกตัวใน region หรือว่า sector ใด sector หนึ่ง แล้วก็แนะนำให้ลงทุนเป็นหุ้นประเภท defensive
อื ค่ะ
ที่ มีความผันผวนต่ำ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีรายได้สม่ำเสมอ
ซึ่งตอนนี้กองทุนของบลจ.กสิกรไทยเรามีกองทุนอันไหนที่จะแนะนำนักลงทุนในสถานการณ์แบบนี้บ้างคะพี่เบส
ค่ะเราก็มีกองทุนชื่อเอ่อ K Global Premium Income นะคะก็คือ
ค่ะ
เค จี พี ไอ เอ็น
เค จีพี
นะคะ เค จี พี ไอ เอ็น ยู เอช ก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในสภาวะนี้นะคะก็จะเป็นการลงทุนใน หุ้น Defensive ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการลงทุนในการขาย Option นะคะ ซึ่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกองเนี่ยก็จะลงทุนอย่างที่บอกเป็นหุ้น ที่อยู่ใน เอ็ม เอส ซี ไอ World อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการขาย Option บน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอฟ ไอ ก็คือ เอ็ม เอส ซี ไอ เอ็กซ์ ยู เอส นะคะ ซึ่ง สองส่วนนี้มาพูดถึงส่วนแรกกันก่อนส่วนแรกเนี่ยเป็นการลงทุนในหุ้น Defensive อย่างที่บอกเนี่ยเขาก็จะเลือกลงทุนในหุ้นที่มีความมั่นคงมีรายได้สม่ำเสมอแล้วก็ ทำได้ดีในทุกสภาพเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
sector ที่เขา overweight ก็เป็น sector ที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น utility
ค่ะ
energy หรือ healthcare นะคะก็จะเป็นสิ่งที่กองทุนที่เขาลงทุนอยู่
อืม
ในส่วนของ part option มันก็จะเป็นการขาย premium ขาย option ขาย option ที่ ขาย option เนี่ยหมายถึงว่าการขาย option ให้คนเนี่ยมาซื้อหุ้นในอนาคตนะคะซึ่งการขาย option เนี่ยเขาก็จะได้พรีเมียมบน option ที่เขาขายเนี่ย ยิ่งช่วงที่ตลาดผันผวนมากๆเนี่ย option premium มันก็จะ สูงขึ้นตามลำดับนะคะอันนี้ก็จะเป็น part ที่จะสร้างกระแสเงินสดให้กับกองทุนได้
อืม เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกอง เค จี พี นี่ผลตอบแทนก็น่าจะได้มาจากทั้งในส่วนของการลงทุนในหุ้นใช่ไหมคะพี่เกดผลตอบแทนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาจาก
ใช่
ในส่วนของ
ใช่ค่ะ
ออปชั่นใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าเปิดดูสไลด์ในหน้าสิบเอ็ดนะคะก็ ผลตอบแทนของกองทุนหลักๆเนี่ยจะมาจากสองส่วนหลักเลยก็คือเงินปันผล ของหุ้นนะคะแล้วก็พรีเมียมจากการขายออปชั่นแล้วก็มีโอกาสรับผลตอบแทนในส่วนของพอร์ตหุ้นที่ถืออยู่นะคะก็หลักๆเนี่ยกองทุนนี้สามารถจ่ายผลตอบแทนได้ประมาณที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แล้วก็ในสภาวะต่างๆเนี่ยมันก็จะทำได้ต่างกันเช่นในสภาวะที่เป็นตลาดขาลง หุ้นเนี่ยอาจจะติดลบแต่ว่ากองทุนด้วยความที่เป็นหุ้น defensive ก็อาจจะลบน้อยลงแล้วก็เราก็ยังได้ income จากพรีเมียมของ option ในสภาวะที่ทำได้ค่อนข้างดีเลยคือสภาวะที่ตลาดมีความผันผวนก็คือหุ้นค่อนข้าง sideway กองทุนนี้ก็ยังจะได้พรีเมียม จาก option นี้อย่างสม่ำเสมอ ในส่วนที่ถ้าเป็นตลาดขาขึ้นก็อาจจะ lag กว่าการถือหุ้น growth หรืออะไรอย่างที่รู้กันนะคะก็เพราะว่าคนก็จะมี
ค่ะ
option ที่จะมา exercise การการพรีเมียมอันนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยในตลาดที่เราผันผวนอย่างเงี้ยกองทุนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ
ค่ะ เราก็อยากให้พี่เกดช่วยสรุปสั้นๆนะคะในภาพรวมว่ากองทุน
อืม
เค จี พิน ในภาพรวมแล้วเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนเหมาะกับสถานการณ์ทำไมถึงเราควรลงทุน เค จี พิน ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าตามสไลด์หน้าแปดนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยในภาวะที่เรายังไม่รู้แน่นอนว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
การลงทุนในหุ้น นักลงทุนที่อยากลงทุนในหุ้น แต่ยังกลัวความผันผวนอยู่ การลงทุนในหุ้น Defensive อย่างที่กองทุนนี้ลงทุนที่มีรายได้สม่ำเสมอ ค่อนข้างแข็งแกร่งในสภาวะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดี นอกจากนี้การที่เขามีพรีเมียมของ ออปชัน ที่เขาขายเนี่ย ก็จะทำให้สามารถสร้างรายได้ได้อย่างสม่ำเสมอในทุกวัฏจักรของเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเน็ตขอดูคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะว่ามีคำถามอันไหนที่น่าสนใจนะคะ มีคำถามมาว่าให้ยกตัวอย่างหุ้นที่อยู่ใน เค จี พิน ที่ที่ทางกองไปลงทุนหน่อยได้ไหมพี่เอกเพื่อให้นักลงทุนมันเห็นภาพว่ากองนี้ลงทุนในหุ้นประมาณไหนค่ะ
ค่ะ ก็กองนี้จริงๆค่อนข้างกระจายลงทุนในหุ้นหลายตัวมากประมาณ สองร้อย กว่าตัว เพราะฉะนั้น position ก็อาจจะเป็น อ่า ไม่ได้ใหญ่มากในแต่ละตัว แต่ว่า name top สิบ
อืม
holding ที่กองทุนลงเนี่ย ก็จะเป็น name ที่คุ้นเคยกันอยู่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Microsoft ที่มีรายได้สม่ำเสมอจากซอฟต์แวร์
อืม
หรือ อ่า พวก Berkshire Hathaway
ค่ะ
ที่เป็น holding ลงทุนในหลายๆบริษัท ถูกไหมคะ อ่า จะมีพวกบริษัท เอ่อ telecom พวก T-Mobile ที่ลงทุนในเครือข่าย
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวก เอ่อ พลังงาน Energy Johnson and Johnson ผลิตยาอย่างที่รู้จักกัน
อืม
และส่วนมากบริษัทเนี่ย ถ้าจะเป็นพวก เอิ่ม ไอ ที ก็จะเป็นพวกซอฟต์แวร์มากกว่า ที่เขาสามารถสร้างรายได้ได้สม่ำเสมอสำหรับ พอร์ตการลงทุนนะคะ
ค่ะก็ชื่อที่เป็น ตัวที่มีการลงทุนหลักๆในกองทุนก็เป็นชื่อที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในหลายในหลายๆตัวนะคะแล้วก็เป็นกองทุนที่กระจายการลงทุนในทั่วโลก มีลักษณะคล้ายๆกับหุ้นโลกใช่ไหมคะพี่เกดที่มีสหรัฐอาจจะเยอะหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีญี่ปุ่นมียุโรปรองลงมา
ใช่ค่ะอย่างที่บอกมันเป็น
ค่ะ
เอ่อ benchmark มันก็คือของกองทุนที่ลงทุนได้นะคะ Universe มันก็จะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ World เพราะฉะนั้นสามารถกระจายลงได้ทั่วโลกค่ะ
อืม
แต่ว่าจะเป็นลงทุนในหุ้นที่ผันผวนน้อยกว่า
ค่ะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เกดมากๆนะคะแล้วก็ฝากกองทุน เค จี พิน ไว้กับนักลงทุนด้วยนะคะจากบลจ.กสิกรไทยนะคะก็ทุกท่านสามารถติดตามรายการดีๆได้จาก KAsset ในทุกวันจันทร์เวลา หกโมงเย็นแบบนี้ทางช่องทางของ Youtube แล้วก็ Facebook ของ KAsset นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ